Check me out. Check me out.
อ้าวเฮ้ยสวัสดี
สวัสดี
เฮ้ยเป็นไงบ้างอ่ะ
อุ้ยก็ดีนะช่วงนี้แบบวุ่นวายไปหน่อยอ่ะ
โอ้ครั้งก่อนไปต่างประเทศมาแล้วทีเนี้ย ทีนี้คือแบบไปถอยน้ำหอมมาใหม่อะแบบกลิ่นเป็นชื่อโอเจสอะ
อุ้ยจริงเหรอ
เออไปต่างให้มาขวดอะไรไม่รู้แม่งแพง
อ๋อ สวยมากเลยอ่ะราคาเท่าไหร่เนี่ย
ไม่รู้แต่เป็นพันอะลองดมดมมะ
อุ้ย อุ้ยหอมจังเลย
หอมแบบหอมสุดๆอะ
อุ้ย
สุด
สุดจริง
จริงมันจริงมันจึ้ง มันจึ้ง อันนี้ไม่เกี่ยวอันนี้ไม่เกี่ยวอันนี้น้ำหอมหรืออะไรเนี่ย
อ๋ออันนี้ลิปหน้ากับแป้งคุมมัน
โอ้โหอันนี้เข้าพวกปัดปะ
อุ้ย ไม่ จะไว้
โจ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 
ไม่นะ
ซื้อจากไหนละ
อ๋อซื้อจาก ช็อป TikTok
อ๋อ TikTok Shop
ใช่
นี่ มันเหมือนแพงแต่เปล่า TikTok Shop
ใช่
TikTok Shop
300กว่าบาทเองนะ
เออเนี่ย pink มันจะมีโรงอาหารอ่ะมันจะเปิดใหม่ใช่ไหมมันจะมีร้านเปิดใหม่เป็นร้านชาบูเสียบไม้
จริงเหรอ
มา5 บาท 10 บาทอ่ะฉันก็ไม่รู้อ่ะเราแต่ว่าเราไปกันดีไหม
อืมก็ดีเหมือนกัน
เออไปกันเถอะไป
Oh no! เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
เอาตังค์หาย
เอามาหายหรือว่าทำตกใส่สมบัติหรือเปล่า
ไม่รู้อ่ะไปดูไหม
ไปดูกัน
เฮ้ย เอาตังค์หายไปไหนอ่ะ
ไม่อยู่แถวนี้สิ
ไม่รู้อ่ะแต่จำได้ว่าตั้งอยู่ตรงนี้มันควรจะตกตรงนี้เราไม่ได้เดินไปไหนไกล
นั่นดิ
ใครเอาไปวะ โอ๊ย เออเนี่ยตังเขาจะหายไปได้ยังไงวะ
นั่นดิมันก็ต้องอยู่แถวนี้ดิ
เออใครไม่เอาไปวะ เห็นแล้วนู่นไหม เอาแม่งเลยไหม
จัดเลย
เออ นี่พี่
What?
อะไรน้อง
นี่มันตังหนู
อ่ะจะตังน้องได้ไงอันนี้มันตังพี่
ก็เนี่ยเงินหนู
ใช่นี่เงินก้อนหนูนะพี่
เออพี่เอาไปอย่างนี้ได้ไงอ่ะ
จะเงินพวกน้องได้ไงอันนี้เงินพี่
มันจะเงินพี่ได้ไงนี่มันเงินพวกหนูชัดเลยเนี่ย
ใช่เงินเพื่อนหนูชัดๆเลยพี่หนูจำเงินเพื่อนหนูได้เนี่ย
หนูอุตส่าห์ทำงานเก็บเงินมาทั้งชีวิตกว่าจะขอพ่อแม่มาได้แต่ละบาทอ่ะ
ไม่ใช่แล้วน้อง
จะบ้าเหรอพี่นี่มันตังหนูงั้นพี่ไปคุยที่สถานีตำรวจกับหนูเลยอะไปไหม
อะไร
ใช่ไปเลย
ไป
ไม่ไป
เอาไป
อย่า
ไปพี่ ไอ้
ผมเนี่ย
เฮ้ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
เฮ้ยพวกเองทำอะไรกันเนี่ย
เอ้าไม่ไปยุ่งเลยเนี่ย
ทำไมอะเนี่ย
นี่ใช่ของเองหรือเปล่า
ใช่ของผมทำไม
ก็เราจะไปคืนแต่เราหาพวกเองไม่เจอ
เอ้าอันนี้ก็มาวางไว้ที่เดิม
เราไปเข้าห้องน้ำมา แล้วมันต้องเอาไปด้วยไงเรากลัวหาย
เอาวางไว้ที่เดิมก็ไม่มีใครปล้นไปถูกป้าคนไทยไว้ใจกัน
แน่ใจได้ไงว่ามันจะไม่หาย
ก็ไม่หาย
และเองมากล่าวหาเพื่อนเราเนี่ยนะ
เอ้า
รู้ได้ไงว่าเป็นของของเอง
ก็เงินมันจำนวนเท่ากันมันแบงค์ร้อยเหมือนกันไง
ชูชู
เฮ้ยอย่ามาตะกิด
ขอโทษเขาก่อนเถอะ
ขอโทษอะไรไม่ใช่ความผิดฉันไม่ขอโทษ
ขอโทษเพื่อนเราเลย
แต่เราไปลุงเขาก่อนนะ
ใช่
ไป
เอ้า ไอ้พวกนั้นมันเป็นไรวะ
ไม่รู้พวกมัน มันคิดว่านี้ตังมันมั้ง
จัดการมันดีไหมเนี่ย
ไม่เป็นไรปล่อยมันไปเถอะ
โหเองคนดีเกินไปละ
เฮ้ย pink เราว่าเราทำเกินกว่าเหตุไปปะวะ
ใช่แล้วว่ามันเกินไปอ่ะ
เออขอโทษแม่งดีวะ
เราว่าเราควรขอโทษเขานะเพราะอยู่ดีเราก็ไปลงใส่เขาอ่ะ
ไม่ เอออีโก้มันค้ำคออะเราถึงจริงไม่ได้
เออนั่นสิไปขอโทษเขาดีไหม
เออไปเถอะเรา เอง
อะ
เรามีเรื่องอยากจะบอกอ่ะ คือเราขอโทษนะที่ไปทำไม่ดีใส่เองอ่ะ
เสียงบอก
ไม่เป็นไร เราเข้าใจว่าเองอาจจะเข้าใจผิด แต่เองก็ไม่น่าจะวิ่งหนีเรานะเมื่อกี้
เมื่อกี้เขาไอ้นี่ทำตัวไม่ถูกอะเขาเลยวิ่งไปหนีมาหาเอาแต่ว่า เราขอโทษจริงๆ
โอเค ไม่เป็นไร เรายกโทษให้
เมื่อมีปัญหาควรพูดคุยและขอโทษกัน เพื่อรักษามิตรภาพ สมาชิกผู้จัดทำค่ะ คุณครูที่ปรึกษาด้านการแสดงคุณครูจอมขวัญ กลิ่นชำนิ